ไร้ท์บิยอนด์ส่งภาพยนตร์ไทยมนต์ดำสั่งตายSiamCurse เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สุขุมวิทเอกมัย โดยมีนักแสดงมาร่วมงานอย่างคับคั่งอาทิบิวณัฐพล พริ้งชุติยา บิวลลิชัด เอ็กพอลเลิศ หญิงอริยา มอสพิเชษ เล้งณัฐพล ใบเตยลุลา และเนนแอร์จอมขมังเวทค่ะ พร้อมด้วยผู้กำกับการแสดงอย่างบอยเจติพัฒน์สาสิงห์และผู้บริหารคุณไอชิตาปรีชาว่องไวกุล และคุณสุภาพรปรีชาว่องไวกุลค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องมนต์ดำสั่งตายSiamCurse เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักและความแค้นระหว่างเพื่อนรักที่กลายมาเป็นเพื่อนแค้นต้องต่อสู้กันด้วยคาถามนต์ขาวและมนต์ดำจนส่งต่อความแค้นมาสู่รุ่นลูกค่ะ แม้ความตายก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นร่วมรุ้นไปกับความรักความแค้นและความรุนแรงของมนต์ดำที่น่าสะพรึงไปพร้อมกันในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ทั่วประเทศค่ะ
คือว่าบ้านพลอยอ่ะอยู่ริมทะเลบรรยากาศก็ดี สนใจไหม
อืม ก็ดีนะ ถือว่าไปผ่อนคลาย
ว่าดีเหมือนกันนะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศกัน สมองจะโลดแล่น
อะสังวิสโลอุสะภุพะ
แต่กูไม่ทำแบบนี้ แรงอาฆาตมึงคงทำกูเดือดร้อนแน่
ฉันจะฆ่าพวกมัน
โสสะอะนิสะอะนิโส อะนิโสสะ นิโสสะอะ พอแล้ว วอยพอ
ก็รอบสื่อวันนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับแล้วก็เปิดตัวภาพยนตร์ครับก็ อยากจะให้ทุกคนมาชมหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับครับผม
ทำไมต้องเป็นมนต์ดำแล้วก็สั่งตาย
ก็เอ่อเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะครับที่แบบเรา เอ่ออยากทำเรื่องที่มันใกล้ตัวครับเป็นเรื่องแนวสยองขวัญครับก็เลย เอ่อหาทำ research ครับว่าทำอะไรที่มันจะใกล้ตัวแบบคนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมนต์ดำเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ น่าติดตามอะครับมันเป็นไสยศาสตร์ด้านด้านดำแล้วก็มีด้านขาวด้วยครับครับผมใช่ครับเนื้อเรื่องก็จะเป็นเป็นเป็นสอง gen ครับเป็น gen รุ่นพ่อครับเนี่ยก็มีเรื่องของ เอ่อความชอบ ความชอบพอกันระหว่างหญิงสาวครับแล้วก็ชายหนุ่มแล้วก็เสร็จแล้วก็ ใช้มนต์ดำในสิ่งที่ไม่ดีครับ ก็เลยตกมาสู่รุ่นลูกด้วยครับ เรื่องนี้จะแตกต่างก็คือมัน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 เป็นเรื่องที่แบบว่าแนวแนวหนังมันมีสอนด้วยครับว่าความดีกับความเลวแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ตกถึงตกทอดมาสู่รุ่นลูกเนี่ยรุ่นลูกก็ก็เอ่อพระเอกนางเอกก็จะสื่อให้เห็นนะครับว่าสิ่งไหนมันดีสิ่งไหนมันไม่ดีครับผมถามว่าทีมผมก็ทำงานเต็มที่ครับ แล้วก็เราก็ตั้งใจทำหนัง แล้วก็ถามว่าเป็นที่น่าพอใจของพวกเราไหมก็เราพอใจครับ production เราก็ดีครับผม ผมไม่กดดันครับ เพราะสิ่งที่ที่ทีมงานทำทุกคนทุกคนตั้งใจครับ แต่ก็ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามหนังไทยครับ คนไทยทำผมก็ทำมาหลายเรื่องครับ อันไหนที่แบบว่าผมทำแล้วผมก็เต็มที่ แล้วก็ทุกคนทีมงานนักแสดงเต็มที่ครับผม
จริง ๆ เรื่องนี้มันอย่างบิวอะบิวเคยร่วมงานกับพี่บอยแล้วก็รู้มือกันใช่ไหมพี่ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยหนักมากเรื่องนี้ แต่จะไปหนักตรงที่มันต้องถ่ายทำตอนกลางคืนนะครับ จะเป็นแบบว่าเรื่องการพักผ่อนมากกว่าครับ
ของพิงค์นะคะก็จะรู้สึกเป็นเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนเหมือนกันเพราะว่าของเราเป็นคิวกลางคืนก็จะถ่ายกันตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงประมาณตีห้ามากสุดก็ตีตีห้าของอีกวันนะคะก็เลยค่อนข้างที่จะได้นอนน้อยแต่ว่าทุกคนก็
ครับ
happy เพราะว่ามันก็เป็นการประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะกับการที่เราได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแล้วก็ทุกคนก็ happy มากเลยเวลาที่เข้าฉากรู้สึกสนุกดีค่ะสำหรับพิงค์นะคะพิงค์รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างหลอนอยู่นะเพราะว่ารู้สึกแบบว่าเราชอบดูหนังผีแล้วก็ได้มาเล่นเองก็เลยรู้สึกว่ามันต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะต้องจินตนาการกับสิ่งที่ไม่มีอยู่ตรงตรงหน้าซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูกันด้วยนะคะอย่างอย่างของพิงค์อะพิงค์จะเจอก็คือเดี๋ยวเล่าอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ
ผี จี พี เอส อะเล่าไป
อ๋อผีอ่ะขอขอตั้งหัวข้อว่าผี จี พี เอส ละกันเพราะว่าขากลับที่เลิกกองตอนนั้นก็ประมาณตีห้าแล้วพิงก็กำลังจะกลับโรงแรมแต่ว่าพี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยก็จะเปิด จี พี เอส ไปโรงแรมแต่ทุกคนไปด้านขวาแต่ว่าหนูอ่ะไปด้านซ้ายคนเดียว
เอาแล้ว
แล้วทีเนี้ยผู้กำกับก็โทรมาพยายามติดต่อพิงว่าแบบพิงอยู่ไหนแล้วเพราะว่าทุกคนน่ะจะถึงโรงแรมกันหมดแล้วสรุปคือหนูไปอีกทางคนเดียวแล้วตอนที่ผู้กำกับโทรมาคือตอนนั้นพิงอยู่หน้าศาลพระภูมิค่ะซึ่งเป็นเป็นเป็นตอนที่เขาปรากฏตัวมาพอดีเลยมาอยู่บนรถหนูก็คือก่ายขึ้นมาหน้ารถเลยแล้วเราอ่ะเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้ก็เลยแบบเออมาเถอะอยากดูอ่ะเออก็เลยแบบเจอแล้วเจอแล้วก็ก็เลยแบบไหว้บอกว่าหนูมาดีนะไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามาท้าทายอะไร
โอ้
<laughs> มาดีจริงๆเขาก็
ได้ ได้ขอเลขไหม
ไม่ได้ขอดิ
เลขทะเบียนรถอะไร
เลขทะเบียนรถอะไรอ้าวแล้วสามเก้านะคะอุ้ยบอกผิด
อ่า
ก็ทีนี้ตอนเช้าก็เลยบอกพี่บอยว่าพี่บอยคะเมื่อคืนหนูเจอ พี่บอยก็บอกว่าก็อยากจะบอกอยู่นะ แต่ว่าทุกคนเขาก็เงียบกันแหละเขาก็บอกว่าหลาย ๆ คนที่มาตรงนั้นน่ะ ก็จะเจอสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าเราอ่ะถือว่าโชคดีมากๆเลยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ ก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดมีโอกาสอีกครั้งก็จะกลับไปไหว้อยู่ค่ะ
character หนูก็จะเป็น feel แบบว่าตบตีกับนางเอกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าก็เราเป็นกิ๊กกับพระเอกก็ถ้าพูดกันง่ายๆ ก็คือกินกันมาก่อนอ่าแล้วก็เขาก็มาเจอกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองลองลองไปดูในมนต์ดำสั่งตายนะถือว่าสนุกเรื่องนี้
สนุกครับตื่นเต้น
จริง
ถ่ายที่วัดนะทางด้วย
จริงๆมันเป็นไร่
ตื่นเต้นนะครับนะฮะนะฮะตื่นเต้นด้วยครับตอนนั้นตื่นเต้นด้วยครับ
เราจะได้เห็นอะไร
ก็สนุกมากนะฮะ ครับผมก็วิชาอาคมนี้ได้ได้มาจากเขมรที่ทางนะครับนะได้ความรู้นะฮะ ได้ความรู้ว่าเหมือนเหรียญบาทมันมีสองด้านครับมีบนดำบนขาวนะครับ ทำให้คนเขารู้ประชาชนรู้ว่าไสยศาสตร์จริงๆก็แล้วกันครับ วิชาเขมรครับ ครับไปดูชมกันในภาพยนตร์กันแล้วกันครับวันที่หกกันยายนครับ ถ้าไปดูเรื่องนี้จะเสียดายครับ ครับผม
บทบาทนะคะของหญิงนะคะ หญิงแสดงเป็นแพรค่ะ ซึ่งเป็นแม่ของพลอย อ่า character ก็คือเป็น เอ่อผู้หญิงเรียบร้อย แล้วก็เราก็แบบมีเป็นแฟนกับอิน ซึ่งอินกับสอนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วเขาก็ได้ใช้ อ่าได้เรียนไสยศาสตร์ค่ะ และสองคนนี้ก็ได้ใช้ไสยศาสตร์กับกับแพร แต่ต้องไปดูนะคะว่าไสยศาสตร์นั้นใช้กันแบบไหน แล้วพอแพรเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็มีความแค้นส่งต่อมาให้กับลูกสาว มันก็จะเป็นการส่งต่อความแค้นกันไปอีกก็อยากให้ชมนะคะว่ามันเป็นยังไง ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เรื่องนี้จะมีความรักระหว่างแม่กับลูก เพื่อนกับเพื่อนแล้วก็ ผู้ชายกับผู้หญิงพ่อกับลูกซึ่งมันเยอะมาก มันจะขมวดปมกันเยอะมากแล้ว อยากให้ดูว่า ตอนจบมันจะจบแบบไหน ฝากติดตามนะคะ
คนกวนนะครับก็จะ แบบไม่ค่อยมีสาระอะไรแต่แบบรักเพื่อนมากๆนะครับคอยตามเพื่อนแล้วก็คอยยุยงส่งเสริมเพื่อนทะเลาะกันครับแต่แต่หลักแล้วคือเป็นหนุ่มสายมูเชื่อในไสยศาสตร์อยากให้ เพื่อนมามามูกับเราด้วย
ค่ะก็รับบทเป็นการ์ตูนนะคะ ก็ character ก็เป็นผู้หญิงใสๆค่ะ เป็นคนที่ขี้กลัวมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ขี้อ้อนมากค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มางานแถลงข่าวกับทุกคนนะครับ แล้วก็ขอฝากมนต์ดำสั่งตายนะครับ เป็นภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับ แนวสยองขวัญครับ อยากให้ทุกคนติดตามครับ ขอบคุณมากครับ